เข้าไปนอนในบ้าน อันนี้ตะกร้าใหญ่ ตะกร้าใหญ่เอาเขาใส่ในตะกร้าก่อนเขายังเล็กยังไม่เอาใส่กรงแล้วก็ช่วงนี้อากาศอากาศเย็นด้วย อากาศเย็นด้วยแล้วให้เขานอนอย่างนี้ไปก่อน หืมไงลูก โอเค โอเคโอเคคนเก่ง ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนจะจับเขาเล่นนะ เพราะไม่งั้นเขาชอบเลียมือ เลียมือแทะมือเนี่ยเริ่มเล่นนะเขาจะชินชินกับเราแล้วเนี่ย ถ้าการเดี๋ยวนี้เริ่มชินละ เอามาป้อนนมเองประมาณกี่วันแล้วเนี่ยหกวันปะ อาทิตย์หนึ่งไหมจำไม่ได้ เนี่ยเริ่มไอ้นี่ละเริ่มเล่นละ เอาเล่นกันเล่นกันเล่นกันมาเล่นกันเล่นกับแม่มา ไอ้ช่วยช่วยช่วยไอ้ช่วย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  พยายามเล่นกับเขาเขาจะได้ชิน งั้นหางลูกหางหางน้องนี่นี่มือแม่อยู่นี่เอามือแม่อยู่นี่เล่นกันเล่นกันเร็ว ดูดูแทะ แทะ แทะบ้านใหม่แทะบ้านใหม่ เอ้าอะไรอะแม่ทำนมหก อะจุจุจุอะจุจุจุ คือยังไม่ชินกับเราเท่าไหร่จับนอนหงายไม่ค่อยอยากจะนอนอ่ะน้องจิ๋วจะเล่นนะลูกไหม เล่นกันแล้ว เล่นกับแม่มา แย่งกันแย่งกันแย่งมือกัน ไอ้แย่งมือกันแย่งมือกัน ไอ้แย่งมือกันแย่งมือกัน ทำอะไร ขึ้นมาทำอะไรเนี่ยเสีย น้องจิ๋วก็เริ่มแทะมือแล้วนะเริ่มเล่นแล้วนะ สำรวจบ้านแทะบ้านน่ะน้องขาวอ่ะ ตาโต น้องจิ๋วตาโตมากเลยทำอะไรเนี่ย หืม มันทำอะไรลูก ปั่นผ้าเด็กๆไว้ ยังไม่ได้ตากเลย ปั่นหมาดไปแล้วไม่ตากเลย เฮ้ยเฮ้ยคนสวยทำไมคะคนสวย ไม่มีใครอยู่ด้วยเลยเหรออ่ะเลยออกมาตามอ่ะเนี่ยไม่มีใครอยู่ด้วยเลยออกมาตามเขาไปไหนกันหมดวะเขาเล่นกับแม่ เขาเล่นกับแม่มาเล่นกับแม่มาลูกมา เล่นกับแม่ลูกมาเล่นกับนิ้วดัชนีลูกไอ้เยอะเยอะเยอะไอ้เยอะเยอะเยอะหนีหนีพอเล่นด้วยจริงๆก็หนี ต้องพยายามเล่นกับเขาเขาจะได้ชินไม่งั้นเขาหนี มุดหนีนะมุดหนี เล่นกับแม่เร็ว กินเก่งเลย กินเก่งทุกตัวเลย จะไปไหนลูกไปแล้วเหรอเบื่อแล้วเหรอลงมา เห็นมีหลายคนนะคะทั้งกระรอกทั้งชูก้าน้องเล่นอยู่ดีๆทำไมสักพักหนึ่งเอาน้องใส่ในกรงน้องตาย มืออ่ะบางทีไปจับแค่ผักผลไม้อะค่ะผักผลไม้มันมีมันมียาฆ่าแมลงติดมือเรามาเราไม่ล้างได้สะอาดอะเขาเลียอย่างนี้ก็ตายแล้วนะ เพราะตัวเขาเล็กมาก ถ้าเป็นคนก็กินอะไรเข้าไปที่เป็นสารพิษก็คือสะสมเพราะคนตัวโตไงแล้วมวลสารพิษอะมันน้อย เท่านี้ก้อยคนก็ไม่เป็นอะไรหรอกแต่ถ้าสมมุติสารพิษแค่นี้ก้อยสัตว์พวกนี้คือเท่ากับแบบว่าโอ้ เท่ากับเรากินน้ำประมาณสามลิตรอะ เท่ากับเรากินยาพิษไปสามลิตรอะ ถ้ายาแค่นี้ก้อยนะยาแค่หยดหยดหนึ่งนะยาพิษอะ เขาก็ตายแล้วเหมือนคนกินยาพิษประมาณ สามลิตรอะ คนกินยาพิษประมาณน้ำสามลิตรอะ อะไรตรงตาหนูมันเป็นอะไรลูกเนื้ออะไรมันห้อยๆนะ ตัวเขาเล็กมากพอเจอสารพิษติดมือหน่อยเขาก็ไอ้นี่แล้วเลียไปก็ตายแล้ว นี่ทำอะไรเนี่ย ขี้อาย ขี้อายเหรอคะ มุดหนีอย่างเดียวเลยไม่เล่นเลย อืม ไม่เล่นเลยเนี่ยขี้อายอ่ะเนี่ยอืม ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่โวยวายไม่อะไร ก็เชื่องสุด แต่ก็หนีสุดเหมือนกัน ขี้อายไม่เอาไม่เล่นอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ร้องไม่โวยวาย ไม่ดื้อ ดื้อเงียบดื้อเงียบน้องจิ๋วว่าดูเหมือนจะน้องจิ๋วดูเหมือนดื้อ แต่ก็ยังเล่นยังอะไรเงี้ย เริ่มเล่นเริ่มเลียกันแล้วเนี่ย เลียอะไรที่มือแม่มันมีอะไร เลอะนมอ่ะมือแม่เลอะนมอ่ะ น้องขาวทำอะไรน้องขาวนะ สำรวจบ้านใหม่ไม่เสร็จอีกเหรอ น้องแย่งอะไรกันนะลูกที่มือแม่อ๋อกล้วยเมื่อกี้จับกล้วย เพราะว่าเลียกันใหญ่เลย จับกล้วยเอากล้วยให้กระรอก ปอกเปลือกกล้วยให้กระรอก